ต่อให้นับใหม่แล้วแพ้ก็ขอให้แพ้แบบไม่ค้างคาใจแพ้แบบโปร่งใส แล้วถ้านับแล้วแพ้เนี่ย เดี๋ยวจะมายืนดูคุณสุชาติแดกส้มนะคะให้เห็นกับตาตัวเอง ขอบคุณมากนะคะ พวกพี่รู้ไหมว่า2 วันที่ผ่านมาเนี่ย เศร้ามาก แต่พอเห็นคนชลบุรีเขต1เป็นแบบนี้ปุ๊บฉันตื่นเลยพลังกลับมา 500% ขอบคุณมากๆค่ะที่ทำให้พวกเราฟื้นตัว
พี่ไอซ์สวัสดีครับ
จะนอนนี่เหรอ นี่เลยไหมคะพี่ จะนอนนี่เหรอ เห็น
นอนนี่ค่ะนอนนี่
เข้าหีบ
ใช่ <laughs> นอนด้วยกันไหมคะ
ฉันยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนต้องมีการแพ็คทีมแพ็คมือกลับไปนะคะ ไม่ได้นะพี่
พี่ไอซ์ครับวันนี้ได้มีการเตรียมชุดนอนหรือว่าเครื่องนอนอะไรไหมคะที่เดินทางมาในวันนี้
มีค่ะเอาชุดมาเปลี่ยนแล้วเอาผ้าห่มมาด้วย
ประชาชนเขาปักหลักอยู่ที่นี่คืนนี้
ยินดีที่ได้เจอนะคะสู้นะ ระวังนะคะ ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะคะขอบคุณที่แวะมานะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณ
สู้นะ สู้นะพี่
สู้พวกเราก็สู้
สู้ค่ะสู้
พวกเราก็สู้พี่สู้พวกเราก็สู้ ยินดีที่ได้เจอนะคะ
โอ้ชอบมากเลยชอบมากเลย
พวกคุณไม่ยอมพวกเราก็ไม่ยอม สวัสดีนะคะขอบคุณที่แวะมานะคะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับช้าช้าพี่ช้าใจเย็น
หาของกินหาของกิน ขอบคุณนะคะ
อยู่กับพวกผมไหมครับคืนนี้อยู่นะโอเคครับผมครับ
ถ้าพวกคุณสู้เราก็สู้ ขอบคุณนะคะ
ผมอยู่กันยาวๆครับอยู่กันยาวๆดีใจดีใจที่คุณไอซ์มา
แปะมือกันไป
ได้ครับผมครับ
ขอบคุณที่แวะมานะคะ
โอ้ยตัวจริงสวยจ้ะ
ขอบคุณที่มานะคะยินดี
รักนะรักนะรักไอมาก
Why is it important for you to come here? Why is it important for you to come here?
Important to come here. I think the People Party have to stand with the people right now. Just that.
Thank you.
ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอนะคะ
จริงสวยมาก
ขอบคุณที่ยินดีที่ได้เจอนะคะ
ชลบุรียินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ชลบุรียินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ยินดีที่ได้เจอทุกคน เราต้องไปอยู่ตรงไหนโอ๊ยยินดีที่ได้เจอนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอ ยินดีที่ได้เจอนะคะ ขอบคุณนะคะ
สู้นะคะ เชียร์ค่ะจะได้เป็นนะคะ
จะทำเต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากที่มาค่ะ
ขอบคุณที่มาเช่นกันเราอ่ะต้องขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่มานะคะพี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ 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 ขอบคุณที่มาค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยยุยะ สู้ สู้
จะทำเต็มที่ค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอ ขอบคุณที่แวะมานะคะ
มาจากสุรินทร์นะคะ
เลยค่ะ
มาจากสุรินทร์นะคะ
ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะคะ
เราต้องไปนั่งตรงไหน เดี๋ยวเราหาที่นั่งนะ
พี่เห็นแบบนี้มีกำลังใจขึ้นมาไหมคะ
น้องไอซ์ฝั่งวัดสิงห์พี่สุดยอดมากเลยน้องไอซ์พี่บอกพวกเพื่อนๆหมดเลยว่าเดี๋ยวเธอจะต้องมา โอเคนะ
แล้วมีเสื้อกันแล้วเหรอ
คืนนี้อยู่ใช่ไหมคืนนี้อยู่นะ โอเค
มีเสื้อแล้ว
ให้ไอซ์ใส่เลย ไอซ์โชว์เลยลูก
มีเสื้อแล้ว
กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
บอกว่าตอนนี้คุณไอซ์และคุณลูกศรีนอก ทาง
คุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศนะคะ คุณไอซ์รักชนกศรีนอกนะคะ เดินทางเข้ามานะคะที่บริเวณสนามแบดมินตันนะคะ ก็ตรงจุดนี้มีประชาชนนะคะมาเพื่อที่จะถ่ายคุณไอซ์นะ
จุดประสงค์เราเลยที่มาที่ชลบุรีเขตหนึ่งเนี่ยคืออยากจะให้ทำอะไรบ้างครับ ครับพี่ไอพูดได้เลยครับจุดประสงค์หลักที่มาวันนี้คืออะไรครับ
เราตั้งใจมานอนเฝ้าหีบค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือ ให้ทุกคนเอาสายตาออกจากหีบเอาความสนใจออกจากหีบแล้วเขาจะทำอะไรกับของในหีบก็ได้
ครับเดี๋ยว
ตอนที่ สนามเลือกตั้งเสร็จเนาะ แน่นอนว่าคนเสียใจแน่นอนว่าเราก็ เคยดูทำงานก็เลย มีความท้อมีความเหนื่อยอยู่บ้างแล้วเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะต้องฟื้นตัวให้เร็วที่สุดเพื่อมา ชุบชูจิตใจพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่ว่าเราคิดว่าไม่ใช่ มันกลับกลายเป็นว่า2 วันผ่านไปนะคะคนที่ ชุบชูจิตใจพวกเรา ทำให้หัวใจพวกเรากลับมาชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าทำงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือพ่อแม่พี่น้องประชาชน เริ่มจากคนชลบุรีก่อนเลย นะคะ ขอบคุณมากๆที่เป็นเหมือน ห่าฝนที่ตกลงมาในวันที่พื้นดินแห้งแล้งมาหลายปีนะคะขอบคุณที่ ออกมายืนเคียงข้างพวกเราเนาะในวันที่พวกเราเนี่ยอาจจะเหนื่อยอาจจะพักไปแล้วด้วยซ้ำ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ และเพราะมีทุกคนที่มายืนอยู่ณที่แห่งนี้ในวันนี้ถึงทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนกล้าจะออกไปนะคะยืนอยู่ในอีกหลายๆจุดทั่วประเทศเพื่อที่จะขอนับใหม่ แล้วไอ้อยากจะบอกเลยว่า สิ่งที่กกต.หรือพี่เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาเช่นกันเราอ่ะต้องขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่มานะคะพี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ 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 ขอบคุณที่มานะคะพี่ ขอบคุณที่มานะคะ ขอบคุณที่มานะคะ
ขอจับมือ
ขอบคุณที่มานะคะ ขอบคุณที่มาค่ะ
ยักษ์ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยยุยะ สู้สู้ สู้
จะทำเต็มที่ค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ
สู้ นะ
ขอบคุณนะคะยินดีที่ได้เจอขอบคุณที่แวะมานะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะยินดีที่ได้เจอนะคะ
มาจากสุรินทร์นะคะมาจากสุรินทร์นะคะ
เดี๋ยวเราหาที่นั่งครับ
พี่เห็นแบบนี้มีกำลังใจขึ้นมาไหมคะ
น้องไอซ์ฝั่งวัดสิงห์พี่สุดยอดมากเลยน้องไอซ์พี่บอกพวกเพื่อนๆหมดเลยว่าเดี๋ยวเธอจะต้องมา โอเคนะ
แล้วมีเสื้อกันแล้วเหรอ
คืนนี้อยู่ใช่ไหมคืนนี้อยู่นะ โอเค
มีเสื้อแล้ว
ให้ไอซ์ใส่เลย
ไอซ์โชว์หน่อยไอซ์โชว์หน่อย
ไอซ์โชว์เลยลูก
มีเสื้อแล้ว กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
ล่าสุดก็บอกว่าอยู่ตอนนี้คุณไอซ์และคุณลูกศรีนอก ทาง
คุณผู้ชม ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คุณไอซ์รักชนกศรีนอกนะคะ เดินทางเข้ามานะคะที่บริเวณสนามแบดมินตันนะคะ ก็ ตรงจุดนี้มีประชาชนนะคะมาเพื่อที่จะ ถ่ายคุณไอซ์นะ
จุดประสงค์เราเลยที่มาที่ชลบุรีเขตหนึ่งเนี่ยคืออยากจะให้ทำอะไรบ้างครับ เดี๋ยว จุดประสงค์หลักที่มาวันนี้คืออะไร
เราตั้งใจมานอนเฝ้าหีบค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือ ให้ทุกคนเอาสายตาออกจากหีบเอาความสนใจออกจากหีบแล้วเขาจะทำอะไรกับของในหีบ
เดี๋ยว
เราก็คิดว่าเราเนี่ยต้องฟื้นตัวให้เยอะที่สุดเพื่อมา ชุบจิตใจพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่ว่าเราคิดว่าไม่ใช่ มันกลับกลายเป็นว่า2 วันผ่านไปนะคะ คนที่ ชุบชูจิตใจให้พวกเรา ทำให้หัวใจพวกเรากลับมาชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าทำงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือพ่อแม่พี่น้องประชาชน เริ่มจากคนชลบุรีก่อนเลย นะคะ ขอบคุณมากๆที่เป็นเหมือน หาฝนที่ตกลงมาในวันที่พื้นดินแห้งแล้งมาหลายปีนะคะขอบคุณที่ ออกมายืนเคียงข้างพวกเราเนาะในวันที่พวกเราเนี่ยอาจจะเหนื่อยอาจจะพักไปแล้วด้วยซ้ำ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ และเพราะ มีทุกคนที่มายืนอยู่ณที่แห่งนี้ในวันนี้ถึงทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนกล้าจะออกไปนะคะยืนอยู่ในอีกหลายๆจุดทั่วประเทศเพื่อที่จะขอนับใหม่ แล้วไอ้อยากจะบอกเลยว่า สิ่งที่กกต.หรือว่าคนที่ควบคุมกกต.อีกทีหนึ่งเนี่ยต้องการมากที่สุดคือทำให้ทุกคนเลิกสนใจหีบเลือกตั้ง นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราณที่แห่งนี้ ไม่มีใครสักคนที่สามารถมองเห็นหีบบัตรเลือกตั้งได้แล้วเมื่อไหร่ที่เราหมดใจที่จะเฝ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราละสายตาจากหีบเลือกตั้ง เขาจะทำอะไรกับของในหีบก็ได้ ดังนั้นนะคะ จุดประสงค์เดียวเลยที่วันนี้อยากมาคือ เราต้องจับตาดูของในหีบไม่ให้กระพริบตาถ้าจะนับต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องประชาชน จะ2 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วันเราแท็กทีมกันมาเฝ้าค่ะ ต่อให้นับใหม่แล้วแพ้ก็ขอให้แพ้แบบไม่ค้างคาใจแพ้แบบโปร่งใส แล้วถ้านับแล้วแพ้เนี่ย เดี๋ยวจะมายืนดูคุณสุชาติแดกส้ม นะคะให้เห็นกับตาตัวเอง วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะวันนี้เราอยู่ด้วยกันขอบคุณมากค่ะ จริงๆจริงๆต้องไม่อยาก มาขึ้นเวทีพูดเพราะว่า อยากให้มันเป็น movement ของทุกๆคนแต่ว่าขอบคุณมากที่เชิญมานะคะ ดีใจที่ได้มาสบตากับทุกคนได้มาเห็นทุกๆคนในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆทุกคนไม่ต้องขอบคุณไอซ์ที่มาไอซ์ต้องขอบคุณทุกคนที่มายืนอยู่ณที่แห่งนี้เพราะทุกคนวันนี้จริงๆที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีจิตใจจะฝันใฝ่สร้างสรรค์อะไรที่ดีๆต่อไปนะคะประชาชนทุกๆคนคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศนี้จริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
เขาบอกว่า
เดี๋ยววันนี้อยู่ด้วยกัน
เด็กๆที่นี่งองแงเพราะไม่มีลูกอมค่ะ
<laughs>
คุณนายจะนอนไหมครับคืนนี้ที่นี่
นอนค่ะนอนที่นี่เอาผ้าห่มมาด้วย
เออ
ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอทุกคนมาก